อะไร เล่นอะไรกัน Tiga ไม่เอาไม่นะครับน้อง
Sit up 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 Sit up
Tiga no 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 no
Sit up Sit up ยกน้ำหนักหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าวิ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เออสองสามสี่ห้าหก สลับหน้า
Tiga ไม่เอาครับ
เปลี่ยนผม เปลี่ยนผม สลับปาก สลับปาก สลับตา สลับตา
Tiga ครับ
สลับพุง สลับไหล่ สลับแขน สวัสดีครับท่านผู้ชมมาเลยนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับที่ได้เชิญแล้ว ตีตูตีตูตีตู ตีเลย